เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนศึกษานารีได้ออกกฎระเบียบทรงผมใหม่ จนกลายเป็นกระแสร้อนแรงในทวิตเตอร์ โดยกลุ่มนักเรียนเลว แสดงความคิดเห็นว่าการที่โรงเรียนออกกฎดังกล่าวออกมานั้น ได้ผ่านการรับฟังความเห็นจากนักเรียนในโรงเรียนหรือไม่ โดยรายละเอียดของกฎระเบียบทรงผมมีดังต่อไปนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ผมสั้นตัดสั้นตรงโดยรอบศีรษะ ความยาวจากติ่งหูลงไปไม่เกินหนึ่งนิ้ว ติดกิ๊บธรรมดาสีดำ ด้านข้างบริเวณขมับ ไม่อนุญาตให้ดึงผมไปติดกิ๊บกลางศีรษะ ผมยาวให้ไว้ยาวเสมอกัน ไม่เกินสะบักหลัง หรือไม่เกินครึ่งรักแร้ ถักเปียสองข้างให้เรียบร้อย มัดด้วยหนังยางสีดำ ผูกโบสีน้ำตาลเข้มทับให้เรียบร้อยทั้งสองข้าง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ผมสั้นตัดสั้นตรงโดยรอบศีรษะ ความยาวจากติ่งหูลงไปไม่เกินสองนิ้ว ติดกิ๊บธรรมดาสีดำด้านข้างบริเวณขมับ ไม่อนุญาตให้ดึงผมไปติดกิ๊บกลางศีรษะ ผมยาวให้ไว้ยาวเสมอกัน ไม่เกินสะบักหลัง หรือไม่เกินครึ่งรักแร้ กรณีถักเปียให้ถักเปียเดียวจากกลางศีรษะด้านหลัง เก็บให้เรียบร้อย มัดด้วยหนังยางสีดำ กรณีไม่ถักเปียให้มัดรวบตึงไว้ระดับกลางศีรษะด้านหลัง เก็บผมให้เรียบร้อย มัดด้วยหนังยางสีดำ ผูกโบสีน้ำตาลเข้มทับให้เรียบร้อย ไม่อนุญาตให้ซอยผม ดัดผม โกรกผม หรือย้อมสีผม การต่อผมแบบแฟชั่น การตัดผมหน้าม้า การสไลด์ผมด้านข้าง หรือปลายผมทุกชนิด หรือทุกแบบสไตล์ ที่ติดผมติดกิ๊บธรรมดาสีดำ ไม่อนุญาตที่ติดผมสีกระ หรือพลาสติกทุกชนิด ส่วนหนังยางที่ใช้มัดผมให้ใช้แบบเส้นเล็กสีดำ ไม่อนุญาตที่มัดผมแบบเกลียว ทั้งนี้จากการยกเลิกระเบียบการไว้ทรงผมของนักเรียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงศึกษาธิการแล้ว กลุ่มนักเรียนเลว ตั้งข้อสังเกตว่าทางโรงเรียนได้รับฟังความคิดเห็นของเด็กหรือไม่ กฎที่ออกมาใหม่นั้นไม่ได้แตกต่างจากกฎเดิม และการสร้างกติกาเช่นนี้จะเป็นผลดีกับเด็กหรือไม่